สวัสดีครับวันนี้เราจะ รีวิว กะปิตันยงนะครับ ดูเมนูครับโอ้โห กั้งนะครับ ปู
นี่ปูอะไรเนี่ย
มันมีกุ้งมีปูดำด้วย
ปูน่ากินอ่ะ
เออลูกอย่าจับนะห้ามจับนะครับ
นั่นแหละ
โอ้โหเรามีปูดำด้วย
ป้าครับป้าครับป้าครับอันนี้ปูยังไม่กรอบป้า
มีปลาหมึก
พาไปดูต้นหอยเชลล์จ้ะ
ครับตอนนี้โซนหอยเชลล์นะครับโซนปลาหมึก
เดี๋ยวป้ามาเอาออก
ห้ามดูนะห้ามจับนะ
อุ้ยมีหมึกหนวดด้วย
โอ้โหมีหอยครับบรรดาหอย บุฟเฟ่นะครับเติมไม่อั้น อันนี้เป็นหอย
ก็จะมีพวกผัก
พวกผักนะครับนี่ไส้กรอกเสียบไม้ครับนี่ปลาหมึก
มีไอติม
นะครับ ส่วนตรงนั้นเป็นขนมหอมอาหารทานเล่นนะครับ
เฉาก๊วยก็มี
ข้าวเปล่าต้มตำ
โอ้ยอยากกินส้มตำ สวัสดีค่ะ
อันนี้นะครับอันนี้จะเป็นอะไรครับ อันนี้เป็นกุ้งวุ้นเส้นครับ
โอ้ยน้ำน้ำน้ำ เอียงออกไปดู
มีโรยาพึ่ง
เอียงฝาออกไปนอกถาด
อันนี้ เป็นครับ
จ้า ล่า
อันนี้เป็นปูหัวโน่อย่าจับโน่ครับ
อ่าดูนี้เมนูดอง
น้ำอีกเหรอ อืมมีดองนะครับ นี่โน่โน่มันหล่นลูกครับไม่เล่นลูก อย่า อย่าโซนอย่าโซน
ป้าว่าจะดูอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่ต้องโซนบอกให้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยดูอ่ะ
ไป
ก็เป็นที่นั่ง
ไม่ต้องพอแล้ว
นี่ก็จะเป็นที่พัก ก็อันนี้จะเป็นริมทะเลจ้ะ มีคาเฟ่ด้วย ค่ะก็ ที่พักมีหลายราคา สองท่านสี่ท่านแปดถึงสิบท่านอะไรเงี้ยค่ะลองติดต่อดู กัปปิตันยงระยองจ้า